คำทำนายภาพรวมดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนมกราคม 2569 โดยสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ โดยเป็นคำทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเป็นของบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะ หากท่านต้องการดูดวงแบบเจาะลึก แนะนำให้ปรึกษาโหราจารย์ที่ท่านเชื่อถือได้เลยครับ ในเดือนมกราคม 2569 สำหรับชาวลัคนาราศีธนู จะมีการโคจรย้ายของดาวหลายดวง ได้แก่ ต้นเดือนถึงวันที่ 10 ดาวพุธทับตัว งานเพิ่มขึ้น ต้องจัดการแทนคนอื่น ได้รับการสนับสนุน ในวันที่ 11 ดาวพุธย้ายไปเรือนการเงิน งานที่มีผลเกี่ยวกับการเงินจะเข้ามา เตรียมตัวให้พร้อมจัดการ ในวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายไปเรือนการเงิน ท่านจะได้รับการสนับสนุนและโอกาสทางการเงินดีขึ้นจากผู้อาวุโส หรือจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพ ในวันที่ 15 ดาวอังคารและดาวศุกร์ย้ายมาในเรือนการเงิน ซึ่งจุดนี้ดาวอังคารเข้มแข็ง และดาวพุธเด่นมาก ก็เกิดโชคลาภการเงินเด่น มีโอกาสได้รับเงินพิเศษ จะมีโอกาสเรื่องการลงทุน หรือช่องทางหาเงินใหม่ๆ เมื่อเข้าวันที่ 30 ดาวพุธย้ายออกจากเรือนการเงิน เจอกับดาวราหู ส่งผลการเจรจาติดต่อมีอุปสรรค คู่แข่งมากขึ้น ต้องระวังการมีปากเสียง และเมื่อเข้าสู่หลังวันที่ 30 ดาวพุธและดาวราหูปะทะกัน อาจจะเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน และคู่รัก ต้องระวังคำพูดให้ดี ในเดือนมกราคมนี้ ชาวลัคนาราศีธนูจะมีโอกาสและความสำเร็จในหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องงานและการเงิน ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน มีงานเข้ามามาก ทั้งงานของตนเองและงานแทนคนอื่น พร้อมโอกาสได้ชื่อเสียงและรางวัล ช่วงครึ่งหลังของเดือน เน้นเรื่องการเงิน มีโอกาสขยับขยายธุรกิจ การลงทุน และได้รายได้พิเศษ แต่ต้องระวังเรื่องการเจรจา และความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่รัก โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนที่อาจเกิดปากเสียงหรือความไม่ลงรอยกันได้ โดยดาวที่จะมากระทบตัวตนเจ้าของลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคม 2569 จะเป็นเหตุดังนี้ อิทธิพลจากการโคจรย้ายของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัว จะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง และถอยหลังทำให้รู้สึกเฉื่อยชา และแคร์ความรู้สึกผู้อื่นมากขึ้น ดาวอังคารและดาวเกตส่งผลกระตุ้นให้เกิดความท้าทาย สิ่งใหม่ๆ และความสนุกสนาน จะมีงานเข้ามาหลายด้าน แม้บางครั้งดูเหนื่อย แต่เป็นโอกาสให้ได้แสดงศักยภาพของท่านได้เช่นกัน เรื่องงานของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคม 2569 ด้วยผลของดาวจะส่งผลให้งานเข้ามามากในช่วงต้นเดือน ทั้งงานของตนเองและงานแทนคนอื่น จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และลูกน้องบริวารมีศักยภาพดี แต่ในช่วงปลายเดือนต้องระวังการเจรจาที่อาจมีปัญหาและมีการแข่งขันสูง เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคม 2569 ในเดือนนี้เรื่องการเงินโดดเด่นมาก มีโอกาสขยับขยายธุรกิจ ลงทุนและได้รับเงินพิเศษ ดาวศุกร์และดาวอังคารส่งผลดีต่อโชคลาภและการลงทุนเป็นอย่างดี แต่ก็ควรระวังเรื่องการเงินเสียหาย หรือการถูกโกงในบางจังหวะ แต่โดยรวมเป็นช่วงเวลาที่ดี การเจรจาด้านการเงินหลังวันที่ 30 อาจมีความขัดแย้งและติดขัด ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะเหตุนี้หากมีเรื่องการเงินต้องจัดการ ก็ควรต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนถึงช่วงปลายเดือนจะดีที่สุด เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนมกราคม 2569 ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน คู่รักใส่ใจกันดี มีความร่วมมือในเรื่องการเงินและงาน แต่เมื่อเข้าสู่หลังวันที่ 30 อาจเจอคำพูดแรงๆ หรือปัญหาความขัดแย้งระหว่างคู่รักได้ ต้องระวังปัญหาที่เกิดจากเพื่อนฝูง หรือคนรอบข้าง ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของความไม่ลงรอย สำหรับคนโสด ช่วงต้นเดือนเป็นจังหวะดีที่มีคนเข้ามาสนใจ แต่ควรระวังว่าจะเป็นคนที่มีคู่แล้วเข้ามาในชีวิต เรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนมกราคม 2569 ในช่วงก่อนวันที่ 15 โชคลาภใหญ่มีโอกาสเกิดขึ้น รวมถึงความสำเร็จและชื่อเสียง และเมื่อเข้าสู่ช่วงหลังวันที่ 15 โชคลาภจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินและการลงทุนมากขึ้น ตัวเลขที่เหมาะสำหรับเสี่ยงโชคก่อนวันที่ 15 คือเลขส่วนบุคคล และในหลังวันที่ 15 อาจใช้เลขบัญชีใหม่ หรือตัวเลขของลูกหลานบริวาร ขอทุกท่านที่เข้ามารับฟัง จงประสบแต่ความสำเร็จในทุกด้าน เรื่องร้ายอย่าได้บังเกิดมี ขอให้เกิดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต พิมพ์สาธุเพื่อรับพลังงานดีๆ โปรดอย่าพลาดการกดกระดิ่ง กดถูกใจ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้เพื่อนๆของท่าน และคนที่ท่านรัก ให้ได้รับข่าวสารดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมที่จะหมั่นทำบุญเป็นประจำ เพื่อเสริมสร้างพลังบุญให้กับชีวิตของท่าน ให้มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ